สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องที่น่าสนใจมากๆครับ เราจะพาไปดูข้างในคู่มือสุขภาพจิตของกองทัพบกไทยกัน ว่าเขามีระบบดูแลใจของกำลังพลในสภาวะที่กดดันสุดๆ ยังไง โครงสร้างเป็นแบบไหน หลักการทำงานเป็นยังไง บอกเลยว่าน่าสนใจมากครับ แต่ก่อนที่เราจะไปลงลึกในรายละเอียดเนี่ย อยากให้ลองนึกถึงคำถามนี้กันก่อนครับ อะไรคือสนามรบที่มองไม่เห็น ที่ทหารยังต้องสู้รบอยู่ แม้ว่าสงครามจริง ๆ มันจะจบไปแล้วก็ตาม คำถามเนี่ยแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของทุกอย่างเลย เพราะมันทำให้เราเข้าใจว่า ต่อให้ภารกิจมันจบไปแล้วนะ แต่สงครามในใจของใครหลายคนน่ะ มันอาจจะเพิ่งเริ่มต้นขึ้นก็ได้ และนี่แหละครับ คือความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดเลย โอเค ทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลยที่หัวใจของภารกิจนี้เลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของสุขภาวะทางใจครับผม ในคู่มือของกองทัพบกเนี่ยเขาพูดชัดเจนมากเลยนะว่า ขวัญและกำลังใจของทหารน่ะคือตัวตัดสินเลยว่าจะทำภารกิจสำเร็จไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยความฟิตของใจมันก็สำคัญไม่แพ้ความฟิตของร่างกายเลยแหละครับ พูดง่ายๆก็คือหลักการสำคัญที่สุดเลยนะ คือใจพร้อมภารกิจก็สำเร็จ การดูแลสุขภาพจิตของทหารเนี่ยมันเลยไม่ใช่แค่เรื่องสวัสดิภาพส่วนตัวของเขาแล้วนะครับ แต่มันคือการการันตีเลยว่าการปฏิบัติงานจะมีประสิทธิภาพสูงสุด แล้วไอ้สนามรบที่มองไม่เห็นที่ว่าเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงกันแน่ เอาละครับ ในส่วนนี้เราจะมาดูกันเลยว่า ความท้าทายด้านสุขภาพจิตที่ทหารต้องเจอมันมีอะไรบ้าง และนี่แหละคือสิ่งที่ระบบที่ว่าเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรับมือกับมันโดยตรงเลย ในคู่มือเขาระบุปัญหาหลักๆ ที่เจอกันบ่อยๆ ไว้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเสี่ยงที่จะฆ่าตัวตาย หรือทำร้ายตัวเอง พฤติกรรมที่ก้าวร้าวขึ้น อาการทางจิตที่เกิดขึ้นแบบปุบปับ และที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ก็คือปฏิกิริยาความกดดันจากการรบ หรือที่เขาเรียกว่า combat stress นั่นเองครับ ไอ้คำว่า combat stress reaction เนี่ยมันคืออะไร มันเป็นเหมือนคำที่ใช้เรียกรวมๆครับสำหรับปฏิกิริยาทางใจสารพัดอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นกับทหาร ไม่ว่าจะตอนรบอยู่หรือหลังรบจบไปแล้ว ซึ่งอาการพวกนี้แหละที่มันจะไปกระทบกับการทำงานของเขาได้ แล้วก็เป็นภาวะที่เจอกันบ่อยที่สุดเลยด้วยครับ สไลด์นี้จะทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ ลองดูนะครับ จากฝั่งซ้ายที่เป็นอาการตอบสนองแบบปกติปกติ อาจจะแค่ปวดหัวอ่อนเพลีย แต่อาการพวกนี้แหละครับ ถ้ามันรุนแรงขึ้น มันสามารถกลายเป็นฝั่งขวาได้เลย คือตื่นตระหนกแบบสุดขีด เห็นภาพหลอน หรือแม้กระทั่งสูญเสียความทรงจำไปเลย ซึ่งถ้าไปถึงจุดนั้นแล้วเนี่ย มันคือสัญญาณเตือนสีแดงเลยนะ ที่ต้องรีบเข้าไปดูแลด่วนที่สุดเลยครับ แล้วพอมีสัญญาณเตือนแบบนี้ขึ้นมาเราจะรับมือกับมันยังไงล่ะ ด่านแรกเลยครับ แนวป้องกันที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการประถมพยาบาลทางใจ หรือ psychological first aid มันคือการช่วยเหลือเบื้องต้นที่ใครก็ได้ที่อยู่ใกล้ตัวที่สุดสามารถทำได้เลยครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญ ในคู่มือเขามีหลักการง่ายๆเลยครับ เขาเรียกว่าหลัก 3 ต่อจำง่ายมาก ต่อแรกคือตรวจสอบ คือเขาไปดูก่อนว่าเขาต้องการอะไรมีปัญหาตรงไหน ตอนที่ 2 คือเติมเต็ม แล้วก็ให้ความรู้ให้เทคนิคคลายเครียด บอกเขาว่ามีใครช่วยได้บ้าง แล้วตอนสุดท้ายก็คือติดตาม คือคอยดูอยู่ห่างๆ เพื่อให้แน่ใจว่าเขาได้รับการดูแลต่อ ไม่ได้ถูกทิ้งไว้คนเดียวครับ ตรงนี้ผมว่าน่าสนใจมากๆเลยนะฮะ คือมันเป็นคำแนะนำที่เอาไปใช้ได้จริงเลยครับ เขาแบ่งชัดเจนเลยว่าอะไรควรทำไม่ควรทำ อย่างที่ควรทำก็คือ อดทนฟังนะ ต่อให้เขาจะเล่าเรื่องเดิมซ้ำไปซ้ำมาก็ต้องฟัง แล้วก็ยอมรับปฏิกิริยาของเขา แต่สิ่งที่ไม่ควรทำเด็ดขาดเลยก็คือ ไปบังคับให้เขาพูด หรือไปตัดสินว่าที่เขาคิดน่ะมันถูกหรือผิด เพราะการทำแบบนั้นน่ะมันมีแต่จะทำให้ทุกอย่างแย่ลงทำให้เขายิ่งรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจเขาเลย การปฐมพยาบาลทางใจเนี่ยมันคือด่านแรกก็จริง แต่เพื่อให้การช่วยเหลือมันเป็นระบบและทั่วถึงทุกคนจริง ๆ เราต้องไปดูกันต่อในส่วนที่เรียกได้ว่า เป็นหัวใจของคู่มือเล่มนี้เลยครับ นั่นก็คือระบบการคัดกรองเบื้องต้น ซึ่งเป็นกระบวนการที่วางแผนมาอย่างดีเลยนะ เพื่อตามหาคนที่กำลังมีความเสี่ยงอยู่ครับ แล้วกระบวนการนี้เริ่มต้นยังไง มันเริ่มกับทุกคนครับ ด้วยแบบประเมินความเครียดง่าย ๆ เลย เนี่ยแหละคือการทำงานเชิงรุกของจริง คือเข้าไปประเมินสภาพจิตใจของทุกคนเพื่อเก็บเป็นข้อมูลพื้นฐานไว้ก่อน ไม่ใช่ว่ารอจนมีปัญหาแล้วค่อยวิ่งเข้าไปดู เอาละครับ ทีนี้เรามาเจาะลึก flowchart นี้กันเลย ดูนะครับ ทุกอย่างเริ่มที่ ST5 เป็นแบบประเมิน 5 ข้อทำกันทุกคน ถ้าใครคะแนนความเครียดสูงปุ๊บ ก็จะถูกส่งต่อไปที่ 2Q อันนี้เป็นแบบคัดกรองซึมเศร้า 2 ข้อ ถ้าเจอว่ามีความเสี่ยงก็ไปต่อที่ 9Q เพื่อดูว่ารุนแรงแค่ไหน และด่านสุดท้ายเลย ถ้ามีสัญญาณซึมเศร้าก็จะเจอกับ 8Q เพื่อประเมินความเสี่ยงฆ่าตัวตายโดยตรง เห็นไหมครับว่ามันเหมือนตะแกรงที่ค่อยๆร่อน ค่อยๆ เจาะลึก หาคนที่ต้องการความช่วยเหลือมากที่สุด และนี่คือตัวเลขที่สำคัญที่สุดในด่านแรกครับ 8 ถ้าคะแนนจากแบบประเมินความเครียด SST5 ออกมาเป็น 8 หรือมากกว่านั้น ระบบจะทำงานทันที คนคนนั้นจะถูกส่งต่อไปประเมินในระดับที่ลึกขึ้นเลย มันคือเกณฑ์ที่ชัดเจนมาก ใช้ข้อมูลตัดสิน ไม่ใช่ความรู้สึก พอมาถึงด่านประเมินซึมเศร้า 9Q คะแนนที่ได้มาเนี่ยเขาก็จะเอามาแบ่งเป็นระดับความรุนแรงที่ชัดเจนเลยครับ อย่างที่เห็นในกราฟวงกลมนี้เลย ตั้งแต่ยังไม่มีอาการ ไปจนถึงระดับน้อย ปานกลางและรุนแรง ซึ่งแน่นอนว่าแต่ละระดับเนี่ยก็ต้องการการดูแลที่แตกต่างกันออกไปครับ การคัดกรองเจอคนที่เสี่ยงเนี่ยมันเป็นแค่ก้าวแรกที่สำคัญมากๆด้วย แต่คำถามที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ แล้วไงต่อ หลังจากเจอแล้วจะทำยังไง ทีนี้เราไปดูกันต่อครับว่า ระบบการดูแลต่อเนื่องของเขาเป็นยังไง ที่จะทำให้มั่นใจได้ว่าจะไม่มีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลังแน่นอน พอมาถึงเรื่องความเสี่ยงฆ่าตัวตาย การตอบสนองจะแตกต่างกันแบบคนละเรื่องเลยครับ คือถ้าคะแนนอยู่ในระดับน้อยถึงปานกลาง ก็จะมีการเฝ้าระวัง ให้คำปรึกษากันไปในหน่วย แต่ถ้าคะแนนมันพุ่งไปถึง 17 ขึ้นไปเมื่อไหร่ อันนี้คือเสี่ยงรุนแรงแล้วนะครับ เคสนี้จะต้องถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลที่มีจิตแพทย์ทันที แบบทันทีเลย ไม่มีการรอ จะเห็นได้ว่าระบบ support ของเขาเนี่ยมันมีหลายชั้นมากๆเลยครับ เริ่มตั้งแต่ชั้นในสุดคือเพื่อนๆ กับผู้บังคับบัญชาในหน่วย ขยับออกมาก็เป็นทีมแพทย์ของกองพัน ถ้าเคสเริ่มหนักขึ้นก็ส่งไปโรงพยาบาลทหารในพื้นที่ และถ้าหนักสุดๆ ก็ไปถึงมือจิตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเลย แล้วยังไม่จบแค่นั้นนะ ยังมีการติดตามผลต่อเนื่องอย่างการไปเยี่ยมที่บ้านด้วย คือดูแลกันครบวงจรจริง ๆ แต่รู้ไหมครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยระบบทั้งหมดที่พูดมา มันถูกสร้างขึ้นบนแนวคิดที่เรียบง่ายมาก แต่ก็สำคัญแบบสุดๆ นั่นก็คือความกล้าที่จะถามคำถามนั้นออกไป และนี่คือประโยคจากในคู่มือที่ผมว่ามันทรงพลังมากๆเลยครับ เขาเขียนไว้ว่า การถามเรื่องการฆ่าตัวตาย ไม่ได้ไปกระตุ้น แต่สามารถช่วยชีวิตได้ โอ้โห มันคือหลักการที่มาทลายความเชื่อผิดๆเลยนะ แล้วก็ย้ำให้เราเห็นว่าการถามออกไปตรงๆ เนี่ย มันคือการแสดงความห่วงใยที่อาจจะช่วยชีวิตคนคนหนึ่งได้เลย สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ไปลองคิดกันต่อเล่นๆครับว่าไอ้หลักการดูแลใจกันอย่างเป็นระบบแบบนี้ ตั้งแต่การสนับสนุนจากเพื่อนฝูง ไปจนถึงการคัดกรองที่เป็น step step เนี่ย มันจะเอามาปรับใช้นอกรั้วทหารได้ไหม บางทีแนวทางที่มีโครงสร้างชัดๆ แบบนี้ อาจจะเป็นประโยชน์กับสังคมของเรา ในวงที่กว้างกว่าที่เราเคยคิดก็ได้นะครับ